สวัสดีครับ วันนี้บทที่ สิบเอ็ด นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ บทนี้จะกล่าวเกี่ยวกับภาพรวมต่างๆนะครับ ของเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ในส่วนของบทที่ สิบเอ็ด นี้นะครับ เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ เราก็จะเริ่มกล่าวถึงนะครับ ความหมายของคำว่าเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ Information Technology มาจากคำว่าเทคโนโลยีบวกคำว่าสารสนเทศนะครับ โดยเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ เราเรียกสั้นๆว่า ไอ ที นะครับ เป็นการประยุกต์เอาความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ มาจัดการสารสนเทศที่ต้องการนะครับ โดยอาศัยทางเทคโนโลยีสมัยใหม่ๆต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับ เทคโนโลยีทางด้านเทคโนโลยีเครือข่าย การสื่อสาร ตลอดจนความรู้กระบวนการต่างๆ ที่ระบบ ไอ ที ทำการสร้างขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าต่างๆรอบตัวของเรานะครับ มีเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของเราแทบจะทั้งสิ้นเลยนะครับ ส่วนระบบสารสนเทศนะครับ เป็นอย่างไร ระบบสารสนเทศนะครับ เป็นระบบที่อาศัยเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะครับ เข้ามาจัดการข้อมูลต่างๆ อย่างเช่นในองค์กรนะครับ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ต้องการอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ระบบสารสนเทศพวกนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับผู้ใช้หลายระดับ ตั้งแต่สูงจนถึงระดับล่างนะครับ ตัวอย่างอาจจะเป็นเรื่องของระบบสารสนเทศเกี่ยวเรื่องของการจัดการเรียนการสอน ระบบสารสนเทศเกี่ยวเรื่องของการลงทะเบียนนักศึกษานะครับ อาจจะเกี่ยวข้องตั้งแต่นักศึกษาทำการลงทะเบียน อาจารย์ผู้สอนเข้ามาดูจำนวนผู้เรียนในรายวิชานั้นๆนะครับ ต่างๆ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นระบบสารสนเทศอย่างหนึ่งนะครับ ระดับผู้ใช้นะครับของสารสนเทศเนี่ยจะเป็นลักษณะของรูปพีระมิดนะครับ ก็คือจำนวนของผู้ใช้นะครับ ระดับปฏิบัติการเนี่ยหรือระดับคนทั่วไปหรือพนักงานทั่วไปนะครับ จะมีปริมาณที่มากกว่านะครับ ส่วนระดับสูงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารนะครับ ประธานบริษัทต่างๆ จะมีปริมาณที่น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานต่างๆของระบบสารสนเทศนะครับ ผู้ใช้ส่วนมากจะอยู่ในส่วนของฐานล่างนะครับ ในส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับ ในส่วนของระดับสูงนะครับ Top Level Management นะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ระดับนี้จะเกี่ยวข้องกับผู้บริหารระดับสูงที่กำหนดแนวทางนโยบายกลยุทธ์ขององค์กรนะครับ ระบบจะถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย สะดวกต่อการใช้งานนะครับ อาจจะมีกราฟิกในการนำเสนอ ตอบสนองต่อการตัดสินใจนะครับ เช่น การดีไซน์หน้าแบบรูปแบบหน้าจอนะครับ อาจจะอยู่ในรูปแบบของกราฟนะครับ ข้อมูลจำนวน ปริมาณต่างๆ ข้อมูลคู่แข่งนะครับ ข้อมูลรายรับรายจ่ายการขายของแต่ละปีนะครับ เพื่อให้ผู้บริหารระดับสูงเนี่ย มองนะครับ แล้วก็คิด ออกนะครับว่าจะวางแผนหรือกลยุทธ์ต่อไปอย่างไรในการบริหารจัดการขององค์กรต่อไปนะครับ ในส่วนของระดับกลางนะครับ Middle Level Management นะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับผู้ใช้งานระดับบริหารนะครับ เช่น อาจจะเป็นผู้จัดการฝ่ายหัวหน้างานนะครับทำการรวบรวมปัญหานะครับ จากส่วนของผู้ปฏิบัติการนะครับ แล้วก็รายงานข้อมูลต่างๆนะครับ ให้กับผู้บริหารระดับสูงทราบนะครับ เพื่อใช้ในการตัดสินใจ ในส่วนของระดับปฏิบัติการนะครับ Operational นะครับ Level Management ระดับนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับงานรูทีนนะครับ งานปฏิบัติการทั่วไป งานที่ถูกทำทุกวันนะครับ ใช้ทุกวัน เกี่ยวข้องทุกวัน งานพวกนี้อาจจะเป็นในเรื่องของงานจัดซื้อนะครับ การค้าขาย ข้อมูลต่างๆนะครับ ข้อมูลพวกนี้จะถูกนำไปประมวลผลนะครับ ให้กับ ผู้ที่เป็นผู้บริหารระดับกลางนะครับทำการรวบรวมแล้วก็ส่งข้อมูลให้กับผู้บริหารระดับสูงต่อไปนะครับ ประเภทของประเภทของระบบสารสนเทศที่ใช้นะครับ ก็จะมีหลากหลายแบบนะครับ อย่างเช่น ระบบประมวลผล รายการประจำวันนะครับ ที พี เอส นะครับย่อมาจาก Transaction Processing System นะครับ ระบบนี้จะเป็นระบบที่เป็นการเกิดขึ้นทุกวันนะครับ เช่น การฝากถอนเงินนะครับเวลาเราทำธุรกรรมต่างๆนะครับ หรือการกด เอ ที เอ็ม นะครับ จะมีเรื่องของ transaction นะครับ คือเรื่องของ ข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้นรายวันนะครับ ข้อมูลพวกนี้นะครับ มักจะพบเห็นเป็นประจำนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนงานของระดับปฏิบัติการนะครับ ในส่วนของระบบสนับสนุนการตัดสินใจนะครับ ดี เอส เอส นะครับ Decision Support System นะครับ ระบบนี้จะช่วยในการตัดสินใจของผู้บริหารระดับกลางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างาน หัวหน้าฝ่ายนะครับ จนถึงขั้นผู้บริหารระดับสูงนะครับ โดยนำข้อมูลของ ระดับปฏิบัติการนะครับนำมาวิเคราะห์ประมวลผลนะครับ เพื่อมองแนวทางในการลงทุนในการพัฒนาหรือในการแก้ไขกลยุทธ์ต่างๆนะครับ กรณีถ้าเกิดยอดขายตกนะครับ เราก็จะสามารถวิเคราะห์เลยว่าเราจะมีส่วนใดมากระตุ้นนะครับ เพื่อช่วยในการตัดสินใจนะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ระบบสารสนเทศเพื่อผู้บริหารนะครับ อี ไอ เอส นะครับ Executive Information System นะครับ ก็เป็นระบบช่วยตัดสินใจรูปแบบหนึ่งนะครับ ของผู้บริหารระดับสูงนะครับ เพื่อช่วยในการวิเคราะห์ดูแนวโน้มของภาพรวมนะครับ อาจจะทำการเปรียบเทียบกับหน่วยงานของส่วนอื่นนะครับ คู่แข่งต่างๆ โดยนำข้อมูลจากภายในและภายนอกนะครับ มาช่วยกันวิเคราะห์หาปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ระบบพวกนี้ก็จะทำการช่วยให้ผู้บริหารระดับสูงนะครับ วิเคราะห์แนวโน้มปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะครับ ระบบผู้เชี่ยวชาญนะครับ Expert System ระบบนี้ต้องอาศัยผู้ที่มีความรู้นะครับ มาประยุกต์ใช้ในการวินิจฉัยในการทำงานต่างๆนะครับ เป็นการเก็บรวบรวมนะครับ knowledge องค์ความรู้ของผู้เชี่ยวชาญนะครับนำมาวิเคราะห์มาประมวลผลนะครับ อาจจะเก็บในรูปแบบของฐานข้อมูลต่างๆนะครับทำให้ระบบมีส่วนช่วยในการตัดสินใจนะครับ ลดปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้นะครับ ระบบสำนักงานอัตโนมัตินะครับ โอ เอ เอส นะครับ Office Automation System นะครับ การนำระบบสำนักงานมาใช้นะครับ จะทำให้การบริหารจัดการสำนักงานนะครับ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ลดขั้นตอนอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อาจจะใช้เรื่องของเทคโนโลยีมาช่วยในการบริหารจัดการสำนักงานนะครับ อย่างเช่นปัจจุบันนะครับ การเซ็นแฟ้มเอกสารนะครับ อาจจะไม่ต้องส่งเป็นกระดาษแล้วนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการเซ็นลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับดิจิตอลเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ผู้บริหารไม่จำเป็นต้องเข้ามาที่สำนักงานในการเซ็นเอกสารนะครับ อาจจะเซ็นจากที่ไหนก็ได้ผ่านระบบออนไลน์นะครับทำให้การทำงานมีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับ ระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการนะครับ เอ็ม ไอ เอส Management Information System นะครับ เป็นการประมวลผลจาก Transaction นะครับ Process System นะครับ เอาเรื่องของข้อมูลการทำงานแต่ละวันนะครับ มาบริหารจัดการองค์กรนะครับ เพื่อให้การบริหารต่างๆของแต่ละชั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของปฏิบัติงานนะครับ ส่วนของระดับกลางระดับสูงนะครับ มีการนำไปใช้การวางแผนที่ถูกต้องนะครับ เพื่อที่ทำการลดค่าใช้จ่ายนะครับ หรือก็บริหารต่างๆ ขององค์กรให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับ แนวทางนะครับพัฒนาการของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ แบ่งออกเป็นหลายๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรวมตัวกันของเทคโนโลยี ต้นทุนที่ถูกลงนะครับ การพัฒนาอุปกรณ์ที่เล็กลง การพกพาการเคลื่อนที่ต่างๆนะครับ การประมวลผลที่ดีขึ้น การใช้งานที่ง่ายนะครับ การเปลี่ยนจากอะตอมเป็นบิตนะครับ สื่อผสมและเวลาภูมิศาสตร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละหัวข้อกันนะครับ ว่าพัฒนาการของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ เริ่มต้นอย่างแรกนะครับ การรวมตัวกันของเทคโนโลยีนะครับ Convergence นะครับ เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ เป็นการรวมตัวของเทคโนโลยีต่างๆนะครับ การสื่อสารหรือระบบต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับทำให้การรวมตัวแบบนี้นะครับ สามารถรับส่งข้อมูลได้ในปริมาณที่สูงในรูปแบบของมัลติมีเดียนะครับ การเผยแพร่ต่างๆนะครับ เหมาะสมกับยุคสมัยนี้นะครับ ในยุคของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราจะเห็นนะครับ มีช่วงหนึ่งบริษัท True นะครับทำการรวบรวมนะครับ การสื่อสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของเทคโนโลยีต่างๆนะครับ รวมเป็นลักษณะของ Packet Convergence เพราะฉะนั้นปัจจุบันเราจะเห็นนะครับว่าการใช้ Packet Packet อินเทอร์เน็ตนะครับ นอกจากได้ Packet อินเทอร์เน็ตแล้ว เรายังได้เบอร์ True มาใช้นะครับ เราได้ตัวที่เป็น True ไอ ดี กล่องนะครับ มาดูในเรื่องของทีวีต่างๆ พวกนี้คือการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆนะครับ มารวมตัวกันในตัวแพ็กเกจเดียวนะครับ จะได้ต้นทุนที่ถูกลงนะครับ การนำ ไอ ที เอา ไอ ที มาใช้นะครับทำให้การทำให้ราคาต่างๆนะครับ ของสารสนเทศมีการถูกลงมาก ค่าใช้จ่ายที่ต้องเกิดขึ้นจากการใช้แรงแรงงานคนนะครับจำนวนคน การใช้เวลาที่มากขึ้นนะครับ ก็จะถูกลดลงโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ค่าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราบริการนะครับ หรือราคาของเครื่องคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ ก็จะมีแนวโน้มที่จะถูกลงนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ มีการพัฒนาที่มากขึ้นนะครับ แน่นอนการที่ มีกลไกการตลาดนะครับ มีจำนวนผู้ใช้ที่มากขึ้นนะครับ ก็ทำให้ราคาแนวโน้มนะครับ อุปกรณ์หรือ ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ มีแนวโน้มที่ถูกลงนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีลักษณะที่เล็กลงนะครับ เนื่องจากว่าวิวัฒนาการของฮาร์ดแวร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมโครชิปต่างๆนะครับหรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่ในเครื่องมือสื่อสารต่างๆ หรือเทคโนโลยีต่างๆนะครับ มีขนาดเล็กลงขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างครับ เราอาจจะเห็นนะครับ สมัยก่อนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ ปัจจุบันก็มีขนาดเล็กลง โทรศัพท์นะครับ สมาร์ทโฟนนะครับต่างๆ สมัยก่อน ก็มีขนาดที่ใหญ่นะครับ ปัจจุบันก็มีขนาดที่เล็กลงนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ก็ไปถูกติดอยู่ในพวกอุปกรณ์ที่เป็น ไอ โอ ที นะครับ เป็นเรื่องของอุปกรณ์ที่เป็น สวมใส่มากขึ้นนะครับ อย่างเช่นนาฬิกาอัจฉริยะนะครับ หรือที่มีข่าวนะครับว่าอาจจะออกเป็นแว่นตาอัจฉริยะนะครับของ Facebook ที่สามารถที่จะถ่ายนะครับ ถ่ายภาพวิดีโอติดต่อสื่อสารนะครับ หรือว่าจะดูหนังฟังเพลงผ่านทางแว่นตาก็ได้นะครับ การพกพาและการเคลื่อนที่นะครับ เมื่ออุปกรณ์มีขนาดเล็กลงก็สะดวกในการพกพานะครับ เราสามารถที่จะไปทำงานนะครับ หรือว่าดูหนังฟังเพลงผ่านอุปกรณ์พกพาเหล่านี้ได้นะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันนะครับ เครือข่ายอินเทอร์เน็ต การเชื่อมต่อต่างๆนะครับ มีแนวโน้มที่การเชื่อมต่อง่ายขึ้นนะครับ ตามจังหวัดหรือหัวเมืองใหญ่ๆท่องเที่ยวนะครับ มีอินเทอร์เน็ตให้เราเข้าถึงตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นการสื่อสารต่างๆ หรือการทำข้อมูลต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะติดต่อสื่อสารกันง่ายขึ้นนะครับ การพกพาและการเคลื่อนที่ก็จะสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ การประมวลผลที่ดีขึ้นนะครับ เนื่องจากว่า ไอ ที มีแนวโน้มของการประมวลผลที่ดีขึ้นนะครับ ประสิทธิภาพต่างๆของอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู หรือระบบการประมวลผลต่างๆนะครับ มีประสิทธิภาพมากขึ้น การประมวลผลนะครับต่างๆ มีความรวดเร็วมากขึ้นนะครับ โปรแกรมต่างๆที่ถูกพัฒนาตอบสนองกับผู้ใช้มากขึ้นนะครับทำให้การทำงานต่างๆ มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับ การใช้งานง่ายขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าการออกแบบ หน้าจอการใช้ต่างๆ เหมาะปรับยุคให้กับผู้ใช้มากขึ้น สังเกตว่าการพัฒนาโปรแกรมต่างๆนะครับ สมัยก่อนอาจจะมีรูปร่างหน้าตาที่เป็นแบบธรรมดานะครับ ปัจจุบันรูปร่างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกราฟิก ไอคอนนะครับ การใช้งานต่างๆนะครับ ก็จะสะดวกสบายกับผู้ใช้มากขึ้นนะครับ ในส่วนของ จี ยู ไอ คือ Graphic User Interface นะครับ ก็คือเรื่องของ ภาพกราฟิกที่ติดต่อกับผู้ใช้นะครับ ทำให้ผู้ใช้เห็นและมีความน่าสนใจ ในรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ว่าการใช้งานหรือการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ มีความสวยงามมากขึ้นนะครับ การเปลี่ยนจากอะตอมเป็นบิตนะครับ การปรับเปลี่ยนจากกิจกรรมที่ใช้อะตอมไปสู่การเป็นบิตนะครับ มีการเปลี่ยนมากขึ้นนะครับ การเปลี่ยนจากเอกสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอกสารต่างๆที่เรา ลงนามหรือว่าเซ็นนะครับ อย่างที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะอยู่ในรูปแบบของการลงนามเอกสารแบบออนไลน์นะครับ การใช้กระดาษก็จะถูกลดลดน้อยลงนะครับ ในส่วนของสื่อผสมมัลติมีเดียนะครับ ก็มีแนวโน้มว่า ไอ ที จะเผยแพร่ สื่อสารสนเทศพวกนี้นะครับ ในรูปแบบต่างๆ ในเชิงมัลติมีเดียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อความภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหวเสียงหรือคลิปวิดีโอนะครับ ปัจจุบันเราจะพบว่าโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ อยู่ในรูปแบบของมัลติมีเดียค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันระบบอินเทอร์เน็ตของเรามีการพัฒนาความเร็วที่สูงขึ้นนะครับ รองรับกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นคอนเทนต์ต่างๆ ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ในรูปแบบของมัลติมีเดียมากขึ้น เวลาและภูมิศาสตร์นะครับ ในเรื่องของ เวลาและภูมิศาสตร์นะครับ มนุษย์สามารถชนะเงื่อนไขในเรื่องของเวลาและภูมิศาสตร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสามารถมีเทคโนโลยีการประชุมทางไกลนะครับ การใช้สัญญาณดาวเทียมเพื่อการเรียนการสอนทางไกลสำหรับผู้ที่ขาดโอกาสนะครับ หรือการสนทนาแบบวิดีโอคอลนะครับ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยไม่มีผลในเรื่องของเวลาและสถานที่นะครับ การนำเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ มาพัฒนาประเทศในเรื่องของด้านเศรษฐกิจนะครับ เราจะพบว่าเศรษฐกิจปัจจุบันนะครับขับเคลื่อนในเรื่องของธุรกิจมีความแข่งขันสูงมากนะครับ ในเรื่องของตลาดหุ้น ตลาดน้ำมันต่างๆนะครับ การเชื่อมโยงเครือข่ายปัจจุบันเราก็จะเห็นว่าใช้อินเทอร์เน็ตเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบธนาคารนะครับ มีการโอนต่างๆ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตมากขึ้นนะครับ ตู้ เอ ที เอ็ม ต่างๆ เข้าถึงแหล่งชุมชนมากขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของการตลาดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหลักทรัพย์นะครับ ก็มีส่วน ในการวิเคราะห์ในการลงทุนมากขึ้นนะครับ ในรูปแบบของ Real Time ให้ทำให้ผู้ที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตนะครับ มีการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตที่มากขึ้นนะครับ ทางด้านสังคมนะครับ ช่วยให้เกิดการเรียนรู้ที่สร้างสรรค์นะครับทำให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ การช่วยเหลือผู้พิการนะครับ โดยการใช้เทคโนโลยีนะครับ อย่างเช่น การใช้ตัวระบบ เดซี่ นะครับทำให้ คนตาบอดนะครับ สามารถที่จะอ่านหนังสือได้นะครับ ก็จะทำให้การ เหลื่อมล้ำนะครับ หรือการลดช่องว่างของสังคมนะครับ เกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องของการศึกษานะครับ ก็ลดอุปสรรคในเรื่องของสถานที่การเรียนนะครับ เนื่องจากว่า เราก็จะพบนะครับว่าอาจจะมีผู้ที่ขาดโอกาสนะครับ ในเรื่องของการเดินทางมาเรียนนะครับ ไม่สะดวกมาเรียนในเมืองนะครับ ก็จะใช้เทคโนโลยีมาช่วยนะครับ ในการเรียนทางไกลมากขึ้นนะครับ หรือ ระบบปัจจุบันนะครับ ทางโรงเรียนหรือหน่วยงานต่างๆนะครับ ก็มีการนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ มาช่วยในการลงทะเบียนเรียนนะครับ มาการตรวจสอบการเช็คเวลาเรียนต่างๆ มากขึ้นนะครับ ในเรื่องของการสื่อสารและโทรคมนาคมนะครับ มีการติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับ ลดเวลาค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับ เกิดเครือข่ายสังคมต่างๆ มากขึ้นนะครับ เราก็พบว่าปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะการติดต่อสื่อสารนะครับ เราก็เริ่มใช้การโทรน้อยลงนะครับ เริ่มใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ที่สามารถโทรฟรีได้มากขึ้นนะครับ มีการติดต่อประชุมต่างๆนะครับ ผ่าน video conference มากขึ้นนะครับ ก็ลดการเดินทางที่จะต้องไปประชุมณสถานที่ต่างๆนะครับทำให้ความสะดวกสบายต่างๆนะครับ มีมากขึ้น ในเรื่องทางด้านสาธารณสุขนะครับ มีเรื่องของการนำ telemedicine นะครับ การตรวจโรคต่างๆนะครับ การที่จะนำเอาแพทย์นะครับ มาตรวจวิเคราะห์นะครับโรคทางไกลก่อนนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของสถานที่ต่างๆ ที่ไม่สะดวกเดินทางไปหาหมอในตัวเมืองนะครับ ก็ทำให้สามารถที่จะรักษาอาการเบื้องต้นได้นะครับ หรือกรณีที่แพทย์ต้นทางนะครับทำการปรึกษาข้อมูลกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ทางด้านสาขาอื่นนะครับ ที่อยู่ไกลนะครับ อาจจะอยู่ต่างประเทศนะครับ เพื่อมาสอบถามข้อมูลในเคสกรณีศึกษาที่แพทย์ต้นทางนะครับ อาจจะมีความรู้ หรืออาจจะไม่แน่ใจในเรื่องของข้อมูลนะครับ ก็ทำการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็ลดปัญหาการขาดแคลนบุคลากรนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ ทางด้านการแพทย์ในถิ่นทุรกันดารนะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันนะครับ ถิ่นทุรกันดารอาจจะมีแพทย์ชนบทนะครับ หรือแพทย์ที่อาสาสมัครจำนวนน้อยนะครับทำให้การเข้าถึงผู้ป่วยนะครับ ก็มีจำนวนน้อยลงนะครับ การนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในงานด้านสาธารณสุข ก็จะช่วยให้ผู้ที่อยู่ขาดแคลนหรือผู้ที่อยู่ทุรกันดารนะครับ หรือผู้อยู่ห่างไกลแต่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าถึงนะครับ ก็สามารถมีความเท่าเทียมกันกับผู้ที่อยู่ในตัวเมืองนะครับ ด้านสภาพแวดล้อมนะครับ และทรัพยากรธรรมชาตินะครับ การนำระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์นะครับ จี ไอ เอส นะครับ มาจัดเก็บประมวลผลข้อมูลทางภูมิศาสตร์นะครับ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของพิกัดนะครับ ระบบ จี พี เอส ต่างๆนะครับ มาใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับ เราก็จะเห็นว่าปัจจุบันนะครับ เราสามารถใช้เทคโนโลยีแผนที่นะครับ ออนไลน์ช่วยในการเดินทางนะครับ จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับทำให้ง่ายสะดวกต่อการเดินทางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ จี ไอ เอส นะครับ มาวิเคราะห์นะครับ อย่างเช่น การวัดพื้นที่นะครับ ว่าที่ดินแปลงนี้นะครับ มีปริมาณปริมาตรเท่าไหร่นะครับ รังวัดเนื้อที่เท่าไหร่ กี่ไร่ กี่วานะครับ ในการหาจุดพิกัดได้นะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับ ในเรื่องของนโยบายเทคโนโลยีสารสนเทศของประเทศไทยนะครับ เราก็ออกกรอบมาหลายปีนะครับ สมัยแรกๆนะครับ ฉบับแรกก็คือปี ไอ ที สองพัน สองพัน นะครับ แล้วก็เป็น ไอ ที สองพันสิบ นะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็อยู่ใน ไอ ที สองพันยี่สิบ นะครับ ก็มีการจัดนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศในอีก สิบ ปีอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับ สรุปสาระของ ไอ ที สองพัน นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ประการ คือพัฒนาโครงสร้างทางด้านสารสนเทศแห่งชาตินะครับ พัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับ แล้วก็พัฒนาระบบสารสนเทศปรับปรุงนะครับ ภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นนะครับ ในส่วนของตัว ไอ ที สองพันสิบ นะครับ ก็มุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจสู่สังคมแบบภูมิปัญญาการเรียนรู้นะครับ และในส่วนสุดท้ายนะครับ ไอ ซี ที สองพันยี่สิบ นะครับ ก็เป็นในเรื่องของการเข้าสู่ยุคดิจิตอลนะครับ และการสื่อสารที่รวดเร็วมากขึ้นนะครับ ให้ประชาชนนะครับเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานของ ไอ ซี ที นะครับ มีเรื่องของความเร็วอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์นะครับ ซึ่งปัจจุบันเราก็จะอยู่ในส่วนของโครงสร้าง ไอ ซี ที สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งก็มีแนวโน้มว่าที่เราก็ต้องเตรียมตัวปรับตัวนะครับ ในสู่ของดิจิตอลที่มันมีความรวดเร็ว และปริมาณความการเข้าถึงข้อมูลที่มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมนะครับของบทที่ สิบเอ็ด นะครับ ในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ